ฮายเก่าทักทายสบายดีที่กำลังติดตามหาโซนส่อง baonoiakha อยู่เนาะมื้อนี้กับ baonoiakha สิพาไปกิน ของที่ baonoiakha มากินเนาะนี่มีมะเพ็ดดิบเดแล้วก็มี หลายๆแนวเนาะ มื้อนี้ก็เวลาเมื่อยแห้งเนาะทุกคนเลยได้ไปซักข้าวหายของพี่น้อง มาเนาะมื้อนี้ก็มีคนเสื้อเมื่อยนิดนึงเนาะแล้วก็เลยกัดมากินนั่นน่ะ คอนนี่เนาะอันนี้ก็คือมะม่วงดองเนาะ ที่ข่อยดองไว้แต่เดือนเมษาพุ่นนะเดือนนี้ก็สองเดือนไปแล้วแต่มันยังกินได้เนาะ โอ้มีหลายแนวทุกคนเลย ใน TikTok นะมี เอฟ ซี ข่อยคนนึงเนาะเขาเม้นมาว่า กินมะเพ็ดให้เบิ่งแด่อ้ายว่าซั่นเนาะแล้วก็ข่อยก็เลย กินมะเพ็ดให้เขาเบิ่งแล้วเนาะเพราะว่าข่อยก็เป็นคนที่มักกินอยู่เนาะ จะน้อยเป็นจั่งใดก็ตัวที่เราลงใน TikTok หาเป็นจั่งใดข่อยก็สิให้เบิ่งเนาะสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ นี่มื้อนี้ก็แบกมีของกินมากหลายทุกคนเลย มะม่วงดองของแซ่บอยู่เนาะ มีมะนาวเลย แซ่บอีหลีทุกคนเลย แซ่บหลายเนาะ นี่มื้อนี้ก็แบบว่ามีน้องชายคนหนึงหั่นน่ะ ทักเข้ามาว่ากินมะเพ็ดให้เบิ่งแด่เนาะอ้ายสิลองกินให้เบิ่งเนาะอ้ายก็มากินอยู่ได้นี่ นี่สดๆเลยทุกคน อืมแซ่บหลาย อืมแซ่บอีหลีทุกคนเลย อันนี้ก็มะม่วงดองเนาะ มีมะเขือคมด้วย ไผที่มัก ไผที่มักกินนั่นน่ะคอนเวทนี่ก็เม่นมาเนาะ ไผที่มักกิน แบคคอยหั่นน่ะ เม่นมาเด้อทุกคนเลย น้ำพริก แซ่บอีหลีทุกคนเลย อ่าเดี๋ยวนี้ก็ กินอิ่มแล้วทุกคนเลยอิ่มแล้วเนาะนี่ไก่ๆหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มอมอสมดแล้วเนาะอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้นะ กินคนเดียวก็แซ่บอยู่เนาะ มักนาวสดๆทุกคนเลย เปรี้ยวมากเลยอ่ะ เอ่อคลิปนี้ก็ไม่มีหยังไหนเนาะถ้าใครมาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเด้อและอีกอย่างหนึ่งหั่นนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ baonoiakha เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจบไว้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะไว้พบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย